โอ้โห ไม่คิดเลยว่าวันนี้จะมีนักข่าวมาถามว่าผอมไปไหมปออ้วนปอไม่ได้ผอมปอยัง <laughs> ดีจังเลยรู้สึกแต่ว่า
ผอมไปไหมอะ
น้ำหนักมันลงจากตอนอ้วนมากๆแต่ก็ยังไม่ได้เป็นคนผอมอะค่ะแต่ก็ยังเป็นคนหุ่นปกติแล้วเราก็โอเคกับหุ่นประมาณนี้
ลงไปจากตอนพีคสุดจนถึงตอน
เยอะไหม
โอ้30 โล
ลงไป30
ถ้าหลังจากตอนคลอดอะค่ะ30แต่ตอนนั้นไม่ได้จริงๆตอนนั้นคือปาวันฟรีวิลลี่นะแล้วก็ค่อยๆลงมาจนลูกตอนนี้ลูกป8ขวบน้ำหนักเพิ่งลงมาตอนลูกป6ขวบเอง
เออ
ก็คือใช้เวลาหลาย
ลดอยู่6 ปี
ใช่ก็คือใช้แบบไม่ได้ทางลัดอะไรเลยมากมายก็คือเป็นแบบวินัยอ่ะ
ค่ะ วินัย
อ่า
ปรับการกินออก
เลยกินก็ออกกำลังกาย
พอโพสต์รูปลงคนก็บอกว่างูเห็นซี่โครงดูน่ากลัว
กำลัง
ไม่ใช่ซี่โครงนะจ๊ะถ้าซี่โครงมันจะเป็นแบบมันจะรู้ว่าซี่โครงนั้นมันเป็นหลอนกล้ามเนื้อ
ไม่เป็นไร
มันเป็นหลอนคือจริงๆเราพี่โอ๊คเป็นคนออกกำลังกายหนักมากเขาก็จะแบบพยายามให้เราวิ่งพยายามให้เราเดินแล้วก็คุมเรื่องอาหารถ้าเราทำได้ถูกจริงกล้ามเนื้อมันขึ้นจริงๆค่ะมันจะไม่ใช่ซี่โครง
เออเรียกเออ เรียกว่าหุ่นนี้ได้เพราะสามี
ด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่าพี่โอ๊คเขามีวินัยมากอะค่ะเขาพี่โอ๊คน้ำหนักลงมากี่โลนะ
ได้ส่วนหนึ่ง 10ครับ
10ในระยะเวลาไม่กี่เดือนแล้วปออยู่ตั้งแต่วันแรกที่เขาบอกเขาจะตั้งใจละแล้วมันก็เห็นจริงๆเพราะตอน
ได้
พี่โอ๊คเปลี่ยนไซส์กางเกงเปลี่ยนอะไรทุกอย่างแต่ว่า ทั้งหมดมันไม่มีตัวช่วยอะปอเห็นเขาตื่นตี 5มาวิ่งตอนที่ปอนอนลืมตามาดู
เออ
เขาไปวิ่ง
ด้วยความจำเป็นด้วยความจำเป็น
เออ
เหมือนควงคู่กันผอมเลยไหมครับสำหรับคู่เราหรืออะไรยังไงเพราะ
อยาก
จริงๆเราไม่ได้มองเรื่องผอมนะเพราะว่าอันเดียว
มันเป็นเพราะด้วยอายุ
พ่อฟังลูกประโยคให้จบก่อน
ยังไงนะ ยังไงนะยังไงนะ
เหมือนควงคู่กันผอมและเกี่ยวกับเป็นเรื่องอายุอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ไม่เป็นเพราะว่า เราต้องดูแลสุขภาพ
แรงมากนะ
หนูไม่รู้จะใช้คำพูดอะไร
เนาะ
แล้วแต่จริงจริง
เออ
พอแก่มา
อืมก็
มันต้องดูแลมากขึ้นนะ
ต้องดูแลมากขึ้นอย่างผมอ่ะก็เป็นคนที่เดินทางบ่อย
อ๋อ
สุดท้ายอ่ะเป็นไขมันเกาะตับนะโดยที่เราอ่ะไม่ได้ดื่มเหล้า แล้วก็ไปตรวจสุขภาพแล้วก็เจอครับมีแบบไขมันเกาะตับตับอักเสบก็เลยตั้งใจลดน้ำหนักตัวเอง
ก็เลยเป็นซิกแพคขึ้นมาเลย
อ๋อเป็นสาเหตุ
หายทุกอย่าง
อืม
หายทุกโรคจริง
แต่ซิกแพค
ตอนนี้
ยอมรับ
โผล่นะ
ซิกแพคโ
อ่ะก็นิด
สาเหตุ 10 โลเพราะว่าเป็น
ตัวลอนลีน
ครับ
ที่เราไปตรวจพบอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับเป็นแล้วพี่โอได้ถามไหมครับว่าทำไมมันเกิดจาก
ใช่ครับ
อืม
ทั้งที่พี่โอไม่ได้กิน
อ๋อจริงๆมันก็ด้วยไลฟ์สไตล์นะครับบางทีความเครียดของเราแล้วก็อาหารเราต่อให้เราตั้งใจอ่ะถ้าเราทำงานหนักเราก็ไม่ได้กินแบบที่ควรจะกินเนาะบางทีก็เอาสะดวกไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็น่าจะเจอปัญหานี้กันเพราะว่าอาหารที่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพมันหาง่ายกว่าถูกไหม
อ่าอย่างหลายคนชมว่าตอนนี้คุณพ่อหุ่นแซ่บมาก
ใช่
แซ่บไหมคะพี่ปอ
แซ่บไหมคะ
ทำไมต้องเบะปากขนาดนี้ด้วยเดี๋ยวก่อน
แล้วไม่ หน้าออกอะค่ะเพราะตอนพี่หวาหวาถามพี่ยกทำไมเงี้ย ก็ดูไม่ได้ปฏิเสธอะไรเพราะว่าคนเราพอผอมลงแล้วพี่โอ๊คเขา lean อะ lean แบบไม่ได้ผอมไม่มีแรงมันก็เลยดูเขาแบบ healthy ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วว่าสามีเราแซ่บไหมคะ
แซ่บมาตลอดนะคะพี่โอ๊คเขาเป็นคนดูแลตัวเองเขาเป็นคนดูแลตัวเอง
โอ๊ย ขอ memory ไว้ในสมอง
ใช่
แล้วเราห่วงไหม
นานๆจะชมสักที
ลืมตอนปอเบะปะเมื่อกี้ป่ะนะ
เราห่วงไหมครับ
ค่ะ ไม่ค่ะเขาเป็นคนดีอะ
ตอนนี้คนแบบว่าโฟกัสของพี่โอคือแบบว่า
โฟกัสของอะไรนะ
คน คือแบบ
ก็
คน
มันหลุดมาหลายครั้งแล้วนะพี่ได้ยินหลายครั้งแล้วนะ
ใครนะ
คนเข้าไปดูรูปแบบเงี้ยเออ
สายตาจะตกมาที่ข้างล่างมากกว่า
ใช่
ใช
ปอก็จะชินตลอดอะ
่
<laughs> ปอก็จะชินแต่ว่าเขาเป็นคนดูแลตัวเองดีแล้วเขามีวินัยที่เขาควรจะได้รับคำชมอะ
ครับครับ โอ้ขอบคุณครับ
เวลาอย่างปออะปอเป็นคนกินแบบระวังการกินแต่มือที่ปอกินคือจะแบบ ทอดกรอบไม่กรอบอย่ามาคุยกันไม่ทอดไม่กินอะไรเงี้ยไม่ค่อย healthy หรอกแต่พี่โอคือกินไก่นึ่งไข่ขาวข้าวต้องกี่กรัม
กินจนชินละ
แล้วก็วิ่งอ่ะดังนั้นน่ะถ้าเขาจะมีความสุขหรือภูมิใจในหุ่นเขาเขามีสิทธิ์เลยอ่ะ
กินจนชินละ
เวลาอยู่บ้านเห็นสามีเดินถอดเสื้อเป็นไง
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่ถอดหรอกนะ
ถ้า
เอ๊ะนี่จินตนาการอะไรอยู่
ไม่เห็นด้วย
ใส่แต่เสื้อธรรมดา
ไม่มี ทุกวันเนี้ยลูกโตแล้วทำอะไรพ่อแม่ต้องระวังมาก
ไม่ลูกชอบหัวเราะนะ คุณพ่อโป๊เปล่า
ใช่ อย่างวันเนี้ยพอแต่งชุดเนี้ยมาลูกก็ไม่เข้าใจนะ
หัวเราะ
เขาหัวเราะเขาเข้ามาแอบในเนี้ยว่าชุดนั้นมันคือยังไง ลูก ลูกไม่เข้าใจ
ลูกงงลูกงง
ถ้าดังนั้นถ้าเราทำตัวลุ่มล่ามที่บ้านเลยตอนนี้ลูกล้อมันต้องระวัง
ลูกล้อ
ที่ชมตัวเองว่าแซบมันแปลกเดี๋ยวฉันพูดให้
เน้นเรื่องพละกำลังให้วิ่งเล่นกับลูกได้นานๆครับ
ฉันแซบค่ะ ใช่
ผมก็ไม่เขินเรานะแก่ขนาดนี้แล้ว
แกเพราะว่ารู้ตัวอีกทีปีนี้เพราะเราก็40กว่าป่ะ
ใช่
มันมีปอเป็นคนชั่งน้ำหนักทุกประมาณไม่พยายามหมกมุ่นกับน้ำหนักมากก็จะชั่งประมาณ3วันครั้ง แต่เราอะปอเป็นคนจดน้ำหนักตัวเองวันนี้ของปีที่แล้วปอผอมกว่านี้3โลปอแค่อยากกลับไปเป็นปีที่แล้ว แต่มันกลับไปเป็นไม่ได้เพราะว่าตอนรถติดก่อนลงมาเนี้ยปอกินหมูปิ้งไป5ตับไก่1ข้าวเหนียว1ตอนเนี้ยเราไม่รู้สึกอิ่มด้วยนะใช่เราก็รู้สึกว่าเราจะผอมไม่ได้หรอกถ้าเรากินแบบนี้มันก็เราก็คงต้องกลับไปแบบสู้อีกรอบ
คลินิกครับอันนี้ก็จะเปิดสาขาที่3แล้วเดี๋ยวเดือนหน้านะครับที่ถนนวิทยุครับ
ว้า อืม
เป็นสาขาใหญ่โตตรงวิทยุค่ะ
ครับ
แล้วก็ปอไม่เกี่ยวอะไรกับงานนี้เลยมา
มา
เวลาพ่อโอ๊คเขาจะได้ปีเนี้ย
<laughs> เดี๋ยวนะหมาเขาใช้คำว่ากินฟรีเดี๋ยวก่อน
ถือว่าถูกต้องเพราะว่า
เอาถูกต้องเหรอไป
พ่อโอ๊คเขาจะมารับรางวัลปีนี้รับรางวัลเกี่ยวกับ
มารับรางวัล
คลินิกเกี่ยวกับวงการแพทย์เยอะ
ครับครับ
แล้วในงานเขาก็จะมีการเสิร์ฟอาหาร fine dining ซะเป็นส่วนใหญ่
อ๋อ แล้วก็เลยนี่ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า
ก็เลยถือโอกาสมาดินเนอร์
เราก็เลยตามมายืนหยัดเป็นเพื่อนในการกิน
ครับให้กำลังใจสิครับ
ตอนนี้ลุ้นมากๆไม่ได้ลุ้นพ่อรับรางวัลลุ้นว่าเขาจะเสิร์ฟอะไร
ก็จริงๆของเอสล่าเนี่ยก็เป็นคู่ทางธุรกิจกับเรามาตลอดนะครับเพราะว่าเป็นบริษัทที่นำเข้าเลเซอร์ชั้นนำก็ที่สมิธเราก็เลือกเลเซอร์ที่มาจากต่างประเทศที่เป็นแบบ ได้รับ ความยอมรับนะจากทั่วโลกอยู่แล้วครับผมก็เลยได้อุดหนุนกันมาตลอดก็นับ10ปีแล้วครับตั้งแต่เปิดบริษัท
เห็นแม่โอบอกว่า เดินสายรับรางวัลเลยสำหรับเกี่ยวกับเรื่องความงามอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ขนาดนั้นหรอกครับก็จริงๆก็จริงๆรางวัลก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นกำลังใจเนาะแต่ว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบเรายึดเป็นสิ่งสำคัญอะไรเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือคนไข้มากกว่า
เออ เอ้ยทำไม
ครับ
ไปปากอ่ะ
คือช่วงปีหลังมาพ่อบินเป็นนกเลยค่ะ
อ๋อพ่อพี่เป็นนก
เขาจะไปพ่อเพิ่งกลับมาจากสเปน ไม่กี่วันนี้ก่อนหน้านั้นอยู่ฝรั่งเศสอะไรเงี้ย
ครับครับ
อืม
เขาจะบินไปบรรยายบินไป
เอาไป sharing ไปแชร์
ก็คือคุณหมอโอก็มาทางแพทย์เลยไปบรรยายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ